ที่จะเข้าใจสภาวะทุกข์แห่งกายเท่านั้น ใจจึงไม่ทุกข์ แต่ร่างกายไม่มีทาง ยังร้อนเหมือนเดิมยังหนาวเหมือนเดิม ยังหิวเหมือนเดิม ยังปวดเมื่อยเหมือนเดิม ยังเจ็บเหมือนเดิม ยังมีความง่วงเหงาหาวนอนเหมือนเดิม มีความเหนื่อยเหมือนเดิม ต่อให้เป็นพระอรหันต์ ก็หนีไม่พ้น วิบากของขันธ์นี้ ของร่างกายนี้ คำว่าวิบากคือผลอันเกิดจากกาย เพราะมันมีกายนี้อยู่ จึงหนีไม่พ้นทุกข์เหล่านี้ หนีไม่พ้นความเสื่อม แม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็เสื่อม คำว่าเสื่อมนี้หมายถึงสังขารร่างกายของท่านเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านแก่เป็นธรรมดา ท่านหิวเป็นธรรมดา ท่านเมื่อยท่านหนาวท่านร้อนเป็นธรรมดา ท่านหนีไม่พ้นเหมือนกัน แต่ด้วย จิตใจ นะด้วยปัญญา